อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และนี่เลยอย่าลืมมาอุดหนุนคอลลาเจนวิตซีและแครนดูซีแครนเบอรี่ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานคะสนใจอยากจะลองนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะ ลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าจะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอก็ไม่ว่ากันนะคะ และนี่เลยนะคะ ใครนะคะที่อยู่ปากีสถานแล้วอยากจะสั่งข้าวเหนียวนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะหนึ่งกิโลเก้าร้อยรูปีไม่รวมค่าส่งนะคะ สั่งวันนี้มีของแถมด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาฟังกันเลยนะคะ และเรื่องที่ขวัญจะเล่าในวันนี้นะคะ มันก็ต่อมาจากตอนที่แล้วนะคะหนึ่ง สองแล้วก็ตอนนี้ตอนที่สามนะคะและตอนที่ขวัญจะเล่าต่อไปนี้นะคะก็คือรักหนุ่มปากีแต่อายุมากกว่าจะทำยังไงดีนะคะ เรามาฟังกันเลยเนาะว่าเราเนี่ยอ่ะมีหนุ่มปากีมาชอบมารักนะคะ แล้วเราเนี่ยจะทำยังไงดี เพราะว่าเราเนี่ยอายุมากกว่า คือมากกว่าเหมือนประมาณว่าเรียกว่าลูกได้เลย คือรอบนึงอ่ะเหมือนอายุแม่กับอายุลูกเลย แล้วจะทำยังไงดีนะคะ แล้วขวัญจะบอกทุกคนไว้นะคะว่าอ่ะจะทำยังไงดีนะคะ คือตัดออกไปได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของอายุนะ คือขวัญจะบอกทุกคนไว้นะตรงนี้ว่าความรักการที่เราจะได้มาเป็นคู่ครองกันจะได้แต่งงานจะได้อยู่กินฉันสามีภรรยาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลย มันไม่ได้เกี่ยวเลย ไม่ว่าจะอายุน้อยกว่าจะอายุมากกว่า ถ้าผู้หญิงอายุมากกว่า หรือว่าผู้ชายจะอายุน้อยกว่า ผู้ชายอายุมากกว่า ผู้หญิงอายุน้อยกว่า มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าคนเราอ่ะคู่ของเราอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ คือสิ่งเดียวที่จะต้องอยู่ด้วยกันได้มันก็คือความรักความเข้าใจ ดูแลซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง เรื่องของอายุมันก็แค่แบบเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนกังวลมากว่าฉันน่ะคือมีลูกติดเป็นแม่ม่ายอายุมากกว่าเขาตั้งเยอะ คือผู้ชายเพิ่งจะแบบยี่สิบกว่า เพิ่งจะสามสิบกว่า แต่อีฉันห้าสิบอะไรอย่างนี้ คือมันจะเป็นไปได้เหรอ คือใช่เหรอที่เขาจะมารักฉันจริง ใช่เหรอเขาจะมาอยู่กินแบบสามีภรรยาจะแต่งงานกับฉันและดูแลฉันอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบคือคิดไปได้หลายอย่างเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็คือเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ที่แบบส่งข้อความมาถามขวัญส่วนใหญ่เลยคือแบบมันมันกลายเป็นแบบคำถามแบบ คือแบบเขาเรียกว่าอะไรคำถามเบสิกคำถามที่แบบว่าแตกมากนะ <laughs> ซึ่งมันมันมันเป็นคำถามที่แบบว่าอื้อหือถ้าเกิดว่าเป็นคำถามที่แบบเอายกให้เป็นแบบอันติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอายุนะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเออนะขวัญเข้าใจความรู้สึกเนาะถ้าเกิดว่าแบบอ่าอ่ะเด็กกับผู้ใหญ่มาชอบกันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเออนะความรู้สึกใช่ไหมอ่ามันก็จะเป็นความรู้สึกประมาณว่า มันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขวัญจะบอกนะคะว่าบางทีอ่ะคู่ครองของเราอ่ะจะอายุเท่าไหร่มันไม่มันไม่เกี่ยวกันนะคะบางทีเขาอายุน้อยกว่าเราเขาก็อาจจะทำให้เราสดใสไปกับเขาก็ได้เขาอาจจะทำให้เรามีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เราเป็นมันก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอายุนะทุกคนค่ะคือมันมันมันเป็นมันมันเป็นอะไรที่แบบว่า อ่า บางคนน่ะก็อาจจะรับไม่ได้เลยนะคะซึ่งแบบ คือคงจะแบบว่า มีหลายมีหลายอย่างเข้ามาในหัวปุ๊บฉันแบบเป็นวัวแก่กินหญ้าอ่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบอ่าถ้าแบบคนมีเพื่อนเขาคงจะแซวว่าเนี่ยเธอแบบกินเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าเรามัวแต่จะเอาแบบคำพวกเนี้ยรอบๆตัวเราเอามาใส่ใจอ่ะมันมันก็จะเดินหน้าต่อกับชีวิตไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอายุตัดออกไปได้เลยนะคะคือแบบตัดออกไปได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะรักกันชอบกันจะมาอยู่ด้วยกันจะแต่งงานกันในเรื่องของอายุมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะจะเด็กกว่าหรืออายุมากกว่าหรือว่าอะไรใดๆนะคะมันอยู่ที่ความเข้าใจอยู่ที่ความรักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้เพราะเราเข้าใจกันเพราะเรารักกันตกลงปรงใจกันตัดสินใจที่จะแต่งงานกันแค่นั้นเองนะคะเรื่องของอายุมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเพราะว่าขวัญเห็นมาหลายคู่แล้วซึ่งแบบผู้ชายเนี่ยแค่แบบสามสิบผู้หญิงแบบจะห้าสิบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะคะคือมัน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 ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้หญิงจะอายุมากกว่าและผู้ชายอายุน้อยกว่านะคะคือถ้าจะพูดไปถึงอ่านู่นนะคะประวัติศาสตร์ของอิสลามขวัญจะบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ย ตอนที่ท่านแต่งงานอ่ะท่านอายุแค่ยี่สิบห้าปีแค่นั้นเอง แล้วภรรยาคนแรกของท่านอ่ะตอนอ่าตอนนั้นอ่ะพระพระนางคอดียะห์รู้สึกว่าจะอายุสี่สิบหรือสี่สิบห้าปีนี่แหละ แล้วเป็นแม่ม่ายลูกติดด้วยคิดดูสิขนาดว่าท่านนบีศาสดาของศาสนาอิสลามอ่ะ แต่งงานยังแต่งงานกับอ่าไอ อ่าภรรยาคนแรกอ่ะอายุเยอะกว่าท่านตั้งเยอะ คิดดูเราประสานับประสาอะไรกับเราอ่ะจะไปคิดอะไรเยอะแยะจริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตัดออกไปได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของอายุนะคะแล้วถ้าใครนะคะยังเป็นกังวลว่า คือเราเนี่ยอายุมากกว่าผู้ชายเราจะทำยังไงดีเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วมันก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมเราจะต้องแบบเออไปชอบเด็กด้วยอะไรเงี้ยทุกคนค่ะขวัญจะบอกว่าบางทีเราก็อะไรที่มันไม่สำคัญกับชีวิตเราก็ตัดออกไปก็ได้นะเออโดยเฉพาะเรื่องของอายุตัดมันออกไปจากชีวิตเราก็ได้นะอายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆนะจริงบางคนอายุเยอะก็ไม่ใช่ว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรจะมีความคิดดี ยังนินทาคนอื่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนนี่แบบเขายังแบบอายุนิดเดียวแต่ความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่เหมือนอย่างกับคนจบด็อกเตอร์มาอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีอายุเขามันมันมันวัดไม่ได้เลยว่าเขาจะมีความรู้เท่าไหร่เขาจะอยู่ในในระดับไหนมันวัดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอายุนะคะมันอยู่ที่ใจเรานะทุกคนค่ะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรจะจะแต่งงานหรือว่าจะมีครอบครัวเนี่ยมันอยู่ที่ใจนะคะถ้าคุณคิดว่าคุณเจอคนดีแล้วนะคะคุณก็ตัดสินใจมันอยู่ที่ใจของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอายุมันเป็นแค่ส่วนประกอบนะคะและขวัญก็นะคะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังเนาะมันก็คงจะคลายสงสัยนะคะคลายกังวลให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่อายุเยอะกว่าผู้ชายที่มาจีบตัวเองนะคะนะถ้าเข้ามาฟังคลิปวิดีโอขวัญจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะเข้ามาฟังจบแล้วมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าใครนะคะอยากจะสอบถามมาส่วนตัวลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ add Facebook ขวัญมาได้เลยนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ